สวัสดีครับ ซีรีส์หลงทางไปเจอวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ตำบลทุ่งยั้ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางน้ำค้างสุขเกษมนะคะ มีบ้านเรือนอยู่ที่หมู่สอง ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ วันนี้จะขอมานำเสนอเรื่องข้าวเกรียบว่าวค่ะ ข้าวเกรียบว่าวนะคะ เป็นประเภทของอาหาร เป็นอาหารว่างนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนนะคะ ทำกันหลายครัวเรือนในพื้นที่ของหมู่สอง ตำบลทุ่งยั้งนะคะ สำหรับการผลิตข้าวเกรียบว่าวนั้นนะคะ มีการผลิตติดต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษถ้ารวมเวลาแล้วขณะนี้นะคะ น่าจะมากกว่า หนึ่งร้อย ปีนะคะ วิธีการทำข้าวเกรียบว่าวนั้นนะคะ ข้าวเกรียบว่าวจะทำมาจากข้าวเหนียวนะคะ โดยนำข้าวเหนียวเนี่ยมาแช่น้ำให้เกิดความอ่อนนุ่ม จากนั้นจะนำข้าวเหนียวไปนึ่งให้สุกค่ะ เมื่อสุกแล้วก็จะนำไปโขลกในครกไม้แล้วตำด้วยสากไม้ ในขณะที่ตำไปนั้นจะมีการกลับข้าวเกรียบนะคะ กลับ กลับข้าวเหนียวตลอดเวลานะคะ จากนั้นนะคะก็จะผสมด้วย อ่า สิ่งที่ทำให้หวาน เช่น น้ำตาล น้ำอ้อย หรือน้ำตาลปี๊บนะคะ ในสัดส่วนที่เป็นสูตรเฉพาะของแต่ละครอบครัวนะคะ เมื่อตำละเอียดได้ที่แล้วเข้าดีแล้วระหว่างข้าวเหนียวกับความหวานนะคะ ก็จะนำ อ่า สิ่งที่ทำได้นั้นมาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ขนาดเท่ากัน อันนี้นะคะอยู่ที่ครัวเรือนนั้นจะทำเป็นข้าวเกรียบแผ่นเล็กหรือแผ่นใหญ่นะคะ จากนั้นก็จะนำข้าวเหนียวที่ตำเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะไปกลึงบนแผ่นพลาสติกนะคะ แต่ก่อนจะกลึงด้วยแผ่นพลาสติกนั้นนะคะ จะทาบนแผ่นพลาสติกนั้นด้วยนะน้ำมันมะพร้าวกับไข่แดงต้มสุกนะคะ ผสมกันแล้วก็กลึงไปบน บน บนแผ่นพลาสติก จากนั้นถึงจะหยิบเอา อ่า ข้าวเหนียวที่เตรียมจะทำแผ่นนั้นมากลึงด้วย ด้วยไม้ไผ่นะคะ ความยาวประมาณหนึ่งฟุต หรือปัจจุบันนี้จะใช้โดยใช้วิธีใช้ท่อเอสลอนนะคะ ขนาดกลมๆนะคะ มากลึงให้แผ่นเท่ากันให้มันบางๆ จากนั้นนำไปตากค่ะ ตากบนหญ้าคากลางแดดจัดนะคะ เพื่อให้ข้าวเกรียบนั้นนะคะ อ่า แห้งเร็วนะ พอแห้งได้ที่อีกด้านหนึ่งก็จะมีการกลับด้าน แล้วก็ อ่า เก็บนะคะ เก็บนำมาผึ่งในร่มให้เย็น แล้วก็ อ่านับจำนวนแผ่นแล้วเก็บในภาชนะที่มิดชิด เมื่อจะนำมารับประทานจะนำมาปิ้ง ใช้มือปิ้งที่ทำด้วยไม้ไผ่ผ่าซีกตรงปลายนะคะสอง สองอันแล้วมาปิ้งให้สุก หรือบางครั้งจะใช้วิธีตัดให้เป็นแผ่นเล็กแล้วอบนะคะ นี่คือวิธีการรับประทานข้าวเกรียบนะคะ ขอเชิญนักท่องเที่ยวนะคะ หรือผู้สนใจในการชิมอาหารพื้นบ้านของทุ่งยั้งนะคะ มาชิมหรือมาทดลองรับประทานข้าวเกรียบว่าวเมืองทุ่งยั้งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชวลิตคำเพ็ง คนตำบลทุ่งยั้งนี่แหละ เป็นสภาวัฒนประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอลับแลครับ เมืองทุ่งยั้งอยู่ห่างจากอุตรดิตถ์ประมาณ ห้า กิโลเมตรเศษๆ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก ถ้าท่านมาก็จะเห็นปูชนียสถานสำคัญ อย่างเช่นพระบรมธาตุศักดิ์สิทธิ์ วิหารวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง ซึ่งเป็นเรื่องเก่าแก่ที่เล่าขานกันมา เลยจากนั้นไปก็จะเป็นวัดพระแท่นศิลาอาสน์ สรุปว่าเมืองทุ่งยั้งนั้นเป็นเมืองแห่งพุทธศาสนา ถ้าพูดถึงประวัติของเมืองทุ่งยั้ง ก็เชื่อว่าเป็นเมืองหน้าด่านของกรุงสุโขทัย เมื่อเป็นเมืองหน้าด่านของกรุงสุโขทัย ก็จะทำให้มีสถานที่ที่แนะนำก็คือคูเมืองสองชั้น คูเมืองสามชั้น นั่นบ่งบอกถึงความเป็นเมืองที่มีความสำคัญในอดีตมาก่อน จะต้องรับศึกก่อนที่จะถึงกรุงสุโขทัยนั่นเอง เพราะนั้นเรื่องของทุ่งยั้งจึงมีสิ่งสำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่า หรือตำนานที่กล่าวขานถึงสิ่งที่มีอยู่แล้ว เช่นเวียงเจ้าเงาะก็ดีนะครับ ซึ่งมันก็ผูกพันอยู่กับเรื่องของกำแพงเมือง และก็ต่อเนื่องมาเป็นเรื่องของหนองพะแล ซึ่งหนองพะแลนั้นก็เป็นแหล่งน้ำสำคัญที่มองให้เห็นว่าที่มองว่าเป็น เป็น เป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงคนเมืองทุ่งยั้งนั่นเองนะครับ เพราะนั้นท่านที่จะมาเมืองทุ่งยั้งท่านจะพบกับสิ่งที่เป็นปูชนียสถานสำคัญ เชื่อว่าท่านที่มาแล้วก็จะได้มาสักการะพระบรมธาตุ ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าไว้ คนโบราณได้พูดถึงเมืองทุ่งยั้งว่า เนื่องจากความเจริญเปลี่ยนแปลงไป อีกหน่อยบางโพจะเป็นท่าเรือจ้าง ทุ่งยั้งจะเป็นเมืองเอก ก็แปลว่า ความเจริญหรือแหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายจะมาหยุดที่ที่ทุ่งยั้ง เป็นต้นไปนะครับ เพราะว่าทุ่งยั้งเป็นเมืองสำคัญที่อยู่ไม่ไกลเมืองนัก ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้มาเที่ยวเมืองทุ่งยั้งกันสักครั้ง แล้วท่านจะรู้ว่าทุ่งยั้งมีดีกว่าที่ท่านคิดไว้หรือที่ท่านเคยเห็น มาสัมผัสวิถีชีวิตของคนทุ่งยั้ง จะมีการจัดกิจกรรมต่อเนื่องตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมของชุมชน ก็จะมีให้เห็นแล้วก็มีให้สัมผัสอยู่ โดยเฉพาะยิ่งการ อนุรักษ์ฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญของคนทุ่งยั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานอัฐมีบูชา การตักบาตรพระธาตุทองคำที่บริเวณรอบพระบรมธาตุทุ่งยั้งนั่นเองนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวทุ่งยั้งกันสักครั้ง วันไหนก็ได้ถ้าท่านว่างก็จะพบกับความมหัศจรรย์และความสุขใจที่ได้เยือนดินแดนของศาสนาครับ
อ่าสวัสดีครับผมนายปรีชาสุขเกษมครับประธานสภาวัฒนธรรมตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้จะเชิญชวนท่านไปเที่ยวเมืองทุ่งยั้ง เมืองทุ่งยั้งมีสถานที่สำคัญอยู่หลายแห่งด้วยกัน อ่าแห่งแรกที่ผมจะแนะนำคือวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองอุตรดิตถ์ ไปทางทิศใต้ ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร เป็นวัดเก่าแก่ สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยปลายกรุงสุโขทัย มีสถานที่สำคัญหลายๆประการเป็นต้นว่าวิหารเก่าแก่ มี พระพุทธรูปที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือก็คือหลวงพ่อประธานเท่าหลังพระวิหารก็จะมีพระบรมธาตุเจดีย์ ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่ชาวอุตรดิตถ์และ ชาวไทยให้ความเคารพนับถือ มา นมัสการและกราบไหว้กันเป็นประจำ ทางด้านทิศเหนือของวัดพระบรมธาตุ เล็กน้อยก็จะมีถ้ำ หรือมีอุโมงค์อยู่อุโมงค์หนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เชื่อกันว่าอุโมงค์แห่งนี้ ในสมัยก่อนเนี่ย จะสามารถทะลุไปถึงวัดศรีชุมได้ ในสมัยนี้ปัจจุบันอุโมงค์นั้นได้ยุบแล้วก็ตื้นเขินแล้ว นะครับอีกอย่างหนึ่งทางหลังวัดพระบรมธาตุ หลังพระบรมธาตุเจดีย์เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าสนามคลี นะครับสนามคลีซึ่งไป สัมพันธ์กับ เรื่อง สังทองฉบับถึงเมืองทุ่งยั้ง ซึ่งกล่าวตอนถึง พระสังกับพระอินทร์ตีคีกัน ต่อไปสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปก็คือ เอ่อ เวียงเจ้าเงาะ เวียงเจ้าเงาะเอ่อเป็นสถานที่ สำคัญแห่งหนึ่งซึ่งสัมพันธ์กับเรื่องสังทองเช่นเดียวกัน และเมืองนี้ เอ่อเป็นเมืองที่คู่กับเมืองทุ่งยั้ง นะครับเมืองเจ้าเงาะก็จะมี คูซึ่งปัจจุบันยังเป็นคูเมือง สองถึงสาม ชั้น อยู่เป็นศิลาแรง และในเมืองเวียงเจ้าเงาะนี่ก็จะมีบ่อน้ำแห่งหนึ่งซึ่งไหลตลอดทั้งปี ชาวบ้านเรียกว่าบ่อน้ำทิพย์หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำนี้ก็จะถูกใช้ในพระราชพิธีที่สำคัญสำคัญอยู่หลายพระราชพิธีแล้ว นะครับ ต่อจากนั้น ออกไปทางทิศใต้อีกเล็กน้อย นะครับก็จะเป็นหนองพระแล หนองพระแลก็เป็นหนองน้ำใหญ่ ที่มีความสำคัญและเป็นแหล่งท่องเที่ยว สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดอุตรดิตถ์ ปัจจุบันนี้ประชาชนทั่วไป ก็จะ มาท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจมาให้อาหารปลา มา ขี่มาชมความงดงามมาชมธรรมชาติ ที่หนองพระแล หนองพระแลยังเป็นสถานที่ที่จัดงานลอยกระทงที่ใหญ่ที่สุด ของจังหวัดอุตรดิตถ์ในปัจจุบันอีกด้วย ต่อจากหนองพระแลขึ้นมาทางทิศเหนือประมาณ หนึ่งกิโลเมตร ก็จะเป็นวัดพระแท่นศิลาอาสน์ วัดพระแท่นศิลาอาสน์เป็นวัดเก่าแก่เช่นเดียวกัน มีพระแท่นซึ่งเชื่อว่า องค์สมเด็จพระพุทธเจ้านั้นได้เสด็จมาประทับ แล้วก็มีวัดที่สำคัญที่อยู่ใกล้ๆกันคือวัดพระเย็นพุทธบาทยุคน แล้วก็วัดพระนอนพุทธไสยญาติ ในทุกๆปีนะครับก็จะมีงานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ จะมีขึ้นในวัน ขึ้นแปดค่ำ ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามก็ขอเชิญชวนพวกเราได้มาเที่ยว และประเพณีสำคัญอีกแห่งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งของตำบลทุ่งยั้งก็คือประเพณีอัฐมีบูชาซึ่งจัดขึ้นณ วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง ใน วันขึ้นสิบห้าค่ำถึงวันแรม แปดค่ำเดือนหกเชิญชวนพี่น้องทุกท่านได้ เข้ามาเที่ยวและชมกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายนิยมพรนพศรี ครับเป็นคนทุ่งยั้ง อดีตครูโรงเรียนชุมชนวัดบรรทัด ก็วันนี้จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับงานประเพณีของ ตำบลทุ่งยั้งเรานะครับ ซึ่งงานประเพณีตำบลทุ่งยั้งเราที่สำคัญก็คืองานอัฐมีบูชา หรือชาวบ้านเราเรียกว่างานเผาพุทธเจ้า ซึ่งเราได้จัดกันมา นานนมละนะครับนะถ้าว่าไปก็เป็นร้อยปี แต่ที่จัดต่อเนื่องกันมานี่ก็ประมาณ เจ็ดสิบปีต่อเนื่องกันมา แล้วก็เป็น วันที่เราหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ปรินิพพาน คือวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก แต่วันอาทิตย์บูชานี้จะตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก นะครับนะก็เราจะถือว่าเป็น สิ่งที่ชาว เมืองทุ่งยั้งหรือตำบลทุ่งยั้งเราเนี่ยนะครับ มีความภาคภูมิใจ ที่เราจัดนี้มาเราก็ทำให้เรานึกถึงว่าประเพณี อาทิตย์บูชาเนี่ยนะครับ เป็นการระลึกนึกถึงองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยขั้นตอนการจัดอาทิตย์บูชานี้เราก็จะมีการสาน องค์พระศีระจำลองขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ประดับในโลงแก้ว เพื่อจะนำ พระองค์ท่านนั้นไปไว้บนศาลาการประเรียน เพื่อทำพิธีทำพิธีเกี่ยวกับเรื่องการ สวดอภิธรรม ทุกคืน นะครับนะตั้งแต่ แรมหนึ่งค่ำเดือนหกจนถึงแรมเจ็ดค่ำเดือนหก แล้วเราสวดอภิธรรมเสร็จเราก็จะมีการ เทศนาเกี่ยวกับเรื่อง ประวัติของพระพุทธเจ้า พอวันที่ แรม แปดค่ำเดือนหก เราก็จะอัญเชิญท่านมายังเมรุมาตร จำลองที่เราจะมาเผาพระเจ้ากัน นะครับที่ตอนนี้เราจะมาจัดกันที่สนามโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ ซึ่งตอนกลางคืนนะครับประมาณสัก เกือบสองทุ่มเราก็จะเริ่มพิธีการเกี่ยวกับงานเผาพระเจ้า ขั้นตอนเราก็จะมีขั้นตอนเหมือนกับที่เราได้ มีพิธีกรรม เยอะๆนะครับนะนะครับส่วน ไฮไลท์ของ งานเผาพระเจ้า วันแรมแปดค่ำเดือนหกนั้น ช่วงที่ ประชาชนหรือชาวบ้านคณะศรัทธาที่มาร่วมงานเราก็จะมีการให้ทุกคนนั้นได้นำดอกบัวไปวางบน ข้างศีระของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นการระลึกถึง คุณความดีของพระองค์ท่าน หลังจากนั้นเราก็จะมีการ ถวายพระเพลิงนะครับก็อันเป็นเสร็จพิธี นะครับนะ ส่วนรายละเอียดของ งาน ในวัน แรมแปดค่ำเดือน หก ทางวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งเราจะมี งาน สลักพัด อีกงานหนึ่งที่เป็นงานที่ ชาวพุทธหรือชาวบ้านทุ่งยั้งให้บ่งบอกถึงความสามัคคี ในการ ทำบุญนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนานะครับนะฮะก็ยังไงก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมงานอธิบูชากันของวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง ในวันแรม แปดค่ำเดือนหกของทุกปี ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกลอยลาล่วงนะคะ วันนี้จะมานำเสนอสำหรับรจนานะคะสำสำหรับเรื่องอาหารสำหรับรจนานี้นะคะ เอ่อที่มีหลายอย่าง เช่นว่าแกงขี้เหล็กนะคะ แกงหยวกปลาปิ้ง น้ำพริกนะคะผักต้มนะไส้กรอก และมีอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือลาบของบ้านทุ่งยั้งนะคะ ลาบเนี่ย ของบ้านทุ่งยั้งเนี่ยรสชาตินะคะจะมีหลายสามรสชาตินะคะที่จะไม่เหมือนใคร ที่ไม่เหมือนใครก็คือจะมีความเปรี้ยวของมะนาวและหอมนะคะ เพราะว่า ในงานมงคลทั้งหลายเนี่ยนะคะก็จะใช้ลาบเนี่ย ที่เป็นสำหรับรจนาเนี่ยเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของทุ่งยั้งเนี่ยนะคะ จะอยู่ในงานมงคลนั้นๆด้วยนะคะ เพราะว่าเชื่อกันว่าถ้าใครได้กินลาบแล้วเนี่ย ก็จะมีโชคลาภนะคะ เป็นการแบ่งปันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้างานบุญ งานบุญเนี่ยทำลาบเนี่ยเราจะทำเอ่อ เอ่อเยอะนะคะ แล้วก็สำหรับให้แจกให้คนที่ทำมาร่วมบุญเนี่ยได้กลับไปทานบ้านด้วย เพราะว่าได้ทานลาบแล้วจะเป็นสิริมงคลจะมีโชคมีลาภนะคะ เอ่อเพราะฉะนั้นนะคะถ้ามาเที่ยวทุ่งยั้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะมาทานลาบทุ่งยั้งนะคะ จะจะหาซื้อได้นะคะ ถ้าถ้ามาที่ทุ่งยั้งก็คือในตลาดสดทุ่งยั้งนะคะ หรือว่าตลาดวิถีชุมชนคนทุ่งยั้งของเราที่วัดพระบรมธาตุนี่ก็มีนะคะ ค่ะ ขอนำเสนอแค่นี้ค่ะ
ไปไหนมาเล่ากินข้าวมายัง สวัสดีค่ะ ชื่อสุนทรทั่งมั่งมีค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะมาพูดเป็นภาษาทุ่งยั้งนะคะ อ่าพอจะฟังกันรู้เรื่องมั้ยนี้ก็ถ้าจะรู้อยู่เนาะถ้าหากว่ายังไม่รู้ก็เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆอีคำไหนที่ไม่เข้าใจก็ถามกันแล้วกัน ค่ะสำหรับคนทุ่งยั้งเนี่ยจะทักทายกันด้วยอ่าภาษาทุ่งยั้งก็คืออย่างตะกี้เนี่ยไปไหนมาเล่ากินข้าวมายังเนี่ย นะคะแล้วก็ อ่าแล้วยังมีคำอื่นๆอีกนะคะคำอื่นๆอีกที่แตกต่างจาก ภาษากลางไปนะคะแต่โดยสรุปรวมแล้วเนี่ยสำเนียงหรือว่าภาษาของทุ่งย่างจริงๆแล้วเนี่ยคือเหมือนกับสุโขทัยนะคะมีบางคำเท่านั้นที่แตกต่างไปก็คือคำว่าเกยคำว่ามอซึ่งอ่ามันจะแปลว่าหรือไหม นะใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะ อ่าแล้วก็ อ่าบางบางอย่างนะคะคำบางอย่างที่ว่ามันหายไปเนี่ยเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนแปลไปนะคะอย่างเช่น อ่า ปงมะข้าวทีเนี่ยปงมะข้าวให้น้อย อ่าก็คือยกหม้อข้าวลงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องยกลงจากเตาละมั้งเพราะว่าอ่าเสียบเตาไฟฟ้าหรือว่าจะ อ่ายกหม้อแกงลงเราก็ไม่บอกว่าปรุงหม้อแกงแล้วเพราะว่าปิดแก๊สอย่างเดียวนะคะหรือว่าใช้หม้อไฟฟ้ากระทะไฟฟ้าอะไรประมาณเนี้ยนะคะคำว่าปรุงก็เลยหมดไป แล้วก็คำอื่นๆอย่างเช่นคำว่าบวกบวกเนี่ยแปลว่าหลุมที่ว่าอ่าอยู่ในพื้นเรียบอะนะพื้นเรียบๆแล้วก็อ่ามันเป็นหลุมอยู่ก็เลยเรียกว่าบวกหรือว่าคำว่า ยูนะคะคำว่ายู อ่าซึ่งภาษากลางก็คือพลักหรือว่าอ่าเข็นไปข้างหน้านะคะจะใช้คำว่ายู หรือว่าอย่างเช่นคำว่า อ่าไปเล่นใต้ถุนไปเนี่ย ก็ก็คือให้ไปเล่นข้างล่างอ่าแล้วเดี๋ยวนี้บ้านมันไม่ไม่ค่อยเป็นบ้านใต้ถุนสูงแล้วก็เลยอ่าเรียกว่า เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะพูดคำพวกนี้แล้วหรือว่าไปเล่นแผ่นดินไป แม่ตรงไหนก็ไม่ค่อยจะมีแผ่นดินแต่ละมั้งแต่ก่อนนี่ถ้าหากว่าเด็กเล่นกันบนเรือนเสียงดังอะไรเงี้ยก็จะไล่เด็กลงไปเล่นข้างล่างก็จะบอกไปเล่นแผ่นดินไป นะคะแล้วก็อีกหลายๆคำนะคะที่ ทุ่งย่างจา แตกต่างจากที่อื่นนะคะอย่างเช่นถ้าหากว่า จะต่อว่านะคะจะต่อว่าว่าแม่มัน เขาพูดในสิ่งที่เราเขาพูดหรือเขาทำในสิ่งที่เราไม่พอใจเนี่ยเราจะบอกว่าเหมาะเท่าแล้ว เนี่ย นะคะก็คือ ช่างกระไรเนาะนี้อะไรประมาณเนี้ยแทนที่จะบอกช่างกระไรเนาะก็บอกเหมาะเท่าแล้วอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าจะพูดถึงคนนั้นคนนี้ก็ตะหมอคนนั้นนะแทนที่จะเรียกไอ้คนนั้นอะไรเงี้ยมันก็จะดูไม่ค่อยสุภาพไปก็จะบอกตะหมอคนนั้นแต่เขาไม่ได้เป็นหมอนะคะ ค่ะแล้วก็เอาเหอะมันมีอีกหลายคำที่เราจะต้องอ่าถ้าฮักอยากฮัดพูดนะให้มาเที่ยวทุ่งย่างเดี๋ยวจะพาไปกินต้มขาไก่ใสขาอ่อนนี่มาเที่ยวบ้านป้ามาเที่ยวทุ่งย่างเลยนะเดี๋ยวจะอ่าพาไปกินนะ อ่าถ้าพูดถึงเรื่องกินเนี่ยมันมันน่าจะมามั้ยเนี่ย จะมาหรือไม่มา มาหมอ เออมานะอ่าถ้าหากว่าเออไม่มาแล้วก็อย่าให้คอยเกิดกันแล้วกันอ่ะก็คงจะประมาณเนี้ยหมอ ก็ขอให้มาเที่ยวกันแล้วกันค่ะ
เราก็ต้องขอบคุณวิทยากรทั้ง หก ท่านของเราด้วยนะครับ ที่ให้ความรู้ทั้งด้านวัฒนธรรมประเพณีและสิ่งต่างๆนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเมืองทุ่งยั้งของเรานั้นไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนครับ ถ้าทุกท่านอยากรู้ให้มาลองด้วยตัวเองครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า